ห้าใบ ยี่สิบใบ ชุดละห้าใบนะสามสิบใบ เดี๋ยวชุดโอ้เยอะแยะทำแบบไหนเดี๋ยวเราจะไล่ ถ้ากลับนะไม่มีใครซื้อลอตเตอรี่กลับนะเนี่ยอาจารย์นี่แหละครับป้องกันเลขอั้น <laughs> เดี๋ยวนะ นะทุกคนจำเลขสองตัวล่างอาจารย์ไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่ นี่คือของจริงนะครับขนาดอาจารย์เป็นคนเท็จ ให้แท้ๆเนี่ยเราจะไม่ซื้อสักห้าบาทสิบบาทแล้วจะให้มุมมอง เดี๋ยวจะให้ดูล่างก่อนเนาะลอตเตอรี่ล่างเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกห้าสามสิบใบตัวเดียว ชุดละห้าใบ เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องทีละอย่างก็ดีไป เออวะ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องเนาะ มันเยอะเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเรียงตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันกลับแล้วมันต้องได้กลับทีละตัวอีก เยอะเกิน ถ้าวางใส่พื้นนี่ก็จะโอเคอยู่ อ่ะเอาเป็นบางส่วนก็แล้วกันรู้สึกว่าเยอะเกินนะ ชุดละห้าใบนะครับไม่มีน้อย อ่ะ อาจารย์ให้อะไรนะ ชุดล่าง สองหนึ่ง กับสองสามถูกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมือมันจะสะดุดเดี๋ยวเอาให้ดูสอง สองสองสามก่อน นี่ชุดห้าใบนะครับเนี่ย เนี่ย ห้าใบนะ เนี่ยที่จะรู้ว่าอาจารย์เล่นหนึ่ง ไม่ใช่ให้ตะพึดตะพือใครจะถูกไม่ถูกก็เรื่องของคุณ <laughs> เนี่ย เนี่ยอาจารย์เล่นอ่ายังมีสองสองกันเบิ้ลด้วยเลขธูปนะครับนะ แล้วก็อ่ะสองหนึ่งเดี๋ยวจะไล่ อันนี้สองสามไปแล้วนะเอาลงฝั่ง ชุดห้าใบนะ สองหนึ่ง เห็นไหม มันเยอะนะครับอยู่ที่พื้นก็ยังเพิ่มอยู่ เน้นบนนะครับเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง เห็นไหมเนี่ย ชุดห้าใบสิบยี่สิบ กลับด้วยอีกต่างหาก <laughs> เห็นไหม ห้าหนึ่ง จะถูกรางวัลที่หนึ่งเห็นไหม เยอะแยะครับอันนี้เป็นเพียงบางส่วนบางตอน นะ เยอะแยะ อยากให้คิดนะครับเราจะไม่ซื้อสักบาทสองบาทเหรอแค่นั้นแหละ นะเหมือนงวดที่แล้ว นะ เอาไปอีกแล้ว นะเหมือนงวดที่แล้ว นะ ขนาดให้ดู ซื้อให้เห็นบางคนมันก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ นะ อาจารย์ก็มีเป้าหมายถ้าถูกรางวัลใหญ่ๆก็จะไปทำทั้งห้องน้ำทั้งวัดทั้งโน่นนี่นั่น นะครับงวดที่แล้วก็ทำให้ดูอยู่นะครับรางวัลที่หนึ่งไหมเอ่ยเห็นไหม รางวัลที่หนึ่งของเขาห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งถูกไหม ของอาจารย์สี่ตัวหลัง ผิดสองตัวหน้า นะงั้นก็สามสิบล้านนะครับ เห็นไหม นะเพราะนั้น จะได้เกิดความมั่นใจเพราะว่าทุกสูตรทุกอะไรที่ทำ มันก็มีที่มามีที่ไปนะครับ ทั้งสูตรทั้งในจิต นะครับในจิตพระจิตของเราเนี่ยนะครับ การจิตกระแสจิตของเราในจากการบำเพ็ญเพียรภาวนาจากสิ่งที่เราทำบุญหรืออะไรหลายๆอย่างนะลองเอาไปพิจารณาใคร่ครวญเอานะครับทุกคนให้เห็นหมดแล้วเนาะหรือใคร ขาดเหลืออะไรไม่เข้าใจอะไรก็ถามเม้นถาม จำไว้นะครับจะได้เทียบเคียงกันว่ามันชนอะไรเดี๋ยวจะไปทีละ step ทีละ step นะ จะค่ายการบ้านนะ จะได้เข้าใจจะได้ ซึมซาบว่าเออเฮามักตัวใดชอบตัวใดเออมันชนตัวใดแต่ละสูตรนะครับมันคนละสูตรกันนะมันก็จะชนกัน อย่างงวดที่แล้วเนาะใบฟ้าอาจารย์หนึ่งเท่านั้นมันได้หนึ่ง นั่นหนึ่งกับกับสี่เนาะ ของ นะเพราะว่าสูตรไฟฟ้ามันรวมบนล่างนะมันมีห้ากับหนึ่ง ของกรกสินอาจารย์ก็จะแยกเป็นบนล่างนะ นะสังเกตนะอาจจะมองออกหรอกว่ากรกสินสูตรนั้นบนคืออะไรล่างคืออะไร เห็นไฟฟ้าเนาะ ต่อไปนะครับ สูตรของกรกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวนี้จะได้ให้ดูชุดรวยด้วยนะ สังเกต นะ ล่างนะครับฟันล่างนะ เดี๋ยวจะเอาไปเทียบชนเอานะ จะจะทีละ step อันนี้ชุดล่างนะครับ สองเท่านั้นนะครับ นะเห็นไหมมันจะไปชนกับทั้งออมสินธกส เดี๋ยวจะให้ความมั่นใจเดี๋ยวจะให้ดูธูปอีกทีหนึ่ง แล้วนะครับอาจารย์ฟันล่างนะสองหางนี้เท่านั้น ไม่รู้อันหรือยังตอนนี้นะครับ เห็นไหม มันชนหนึ่งใบฟ้าด้วย นะครับ สองหางแต่ว่า ให้หนักตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าไอ้สี่หางนั้นนะ ไม่เล่นไม่ได้นะครับเห็นอาจารย์ว่าเน้นก็จะเล่นเฉพาะตัวเน้นอย่างนั้นไม่ได้นะ เล่นแต่ว่าให้หนักตัวที่เน้นนะครับนะหนักตัวที่เน้นบางทีมันก็ไปออกตัวไม่เน้นก็มี นะ แต่ให้หนักกว่านะครับให้หนักกว่าทุกๆตัวหกห้าหนึ่ง เพราะว่ามันเน้นหนึ่งนะไฟฟ้าและก็เก้าห้าสอง แล้วก็หนึ่งห้าแปดถูกไหมครับสรุปแล้วเลขท้ายสามตัว ทั้งใบฟ้าและชุดนี้ตัวเดียวกันหมดถูกต้องไหมครับอันนี้ก็รู้แล้วมันตรงกันเป๊ะไหม ชนกันนะครับถ้าจะเล่นนะครับก็คือเลขท้ายเลขสามตัวชุดรวยไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนอาจารย์ไลฟ์ครั้งที่แล้ว งวดที่แล้วให้เล่นเลขท้ายชุดรวยนะมีสามจะทำได้ก็คือวันโกนหรือวันพระเท่านั้นนะครับ เห็นไหม ถามได้ก็คือจะพยายามเทียบเคียง นั่นแหละก็จะเกิดความมั่นใจมีความรู้สึก นะ ถ้ารู้ ได้สอง เน้นสองห้าสองหก ดูนะครับ พักหน้าจอ ต่อไปนะครับนะไปเร็วนะออมสินและก็ธกสตัวเดียวกันนะครับ แต่หลักหน่วยคนละตัวนะ สังเกต นะ เออบางคนว่าเออมาออกออมสินธกสก่อนแล้วนะมันเคยมีนะครับมันชนกับรัฐบาลล่างของอาจารย์เลยนะเนี่ย <laughs> สองนะครับเท่านั้นเลยล่างของอาจารย์เห็นไหม เออมันเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ทุกสูตร นะครับ